สวัสดีครับ วันนี้มา test แบตเตอรี่นะครับ เนื่องจากว่า อายุของแบตเตอรี่นะครับ ก็ประมาณ 2 ปีกว่าแล้วนะครับ เดี๋ยววันนี้จะลองมา test ดูนะครับ ก็เสียบเครื่อง test แบตเตอรี่นะครับ ทำการคีบนะครับขั้วบวกกับขั้วลบขั้วบวกคือสีแดงนะครับ ขั้วลบสีดำ แล้วเราก็ทำการกด Enter Test ไปเลยนะครับ รุ่นของแบตเตอรี่รุ่นนี้นะครับเป็น 34B19 นะครับ มีค่า เบื้องต้นนะครับพื้นฐานของแบต เดิมๆเนี่ยจะอยู่ที่ 34 แอมป์นะครับ 34 แอมป์แล้วก็ ค่าสตาร์ทนะครับคือค่า CCA เนี่ยจะอยู่ที่ 280 นะครับคือค่ามาตรฐานเบื้องต้นทีนี้เราก็มา test นะครับ ค่าของแบตเตอรี่นะครับบรรทัดแรก Healthy นะครับคือสุขภาพแบต CCA ยังอยู่ที่ 220 นะครับถ้าเทียบกับ rate นะครับซึ่งเครื่องนี้เขาโชว์อยู่ที่ 240 นะครับแต่ว่าจากที่ผมหาข้อมูลมา มันจะอยู่ประมาณ 280 ทีนี้ค่าชาร์จในแบตเตอรี่คือไฟที่มีอยู่ในประจุแบตเตอรี่นะครับอยู่ที่ประมาณ 61% ความต้านทานภายในนะครับ internal R ก็คือความต้านทานของแบตเตอรี่นะครับ อยู่ที่ 13.46 ปกติค่าตัวนี้นะครับ จะต้อง ประมาณไม่เกิน 10 นะครับก็จะดีนะครับเพราะว่าถ้าค่านี้เริ่มเกิน 10 เนี่ยก็จะส่งผล กับแบตเตอรี่แล้วนะครับ สำหรับแบตเตอรี่ลูกนี้เดี๋ยวผมก็จะทำการชาร์จนะครับโดยเครื่องชาร์จ CTEK แล้วเดี๋ยวจะมาวัดให้เพื่อนๆได้ชมใหม่เบื้องต้นถือว่ายังพอใช้ได้นะครับ ก็ครั้งนี้เพิ่งเช็คระยะที่ศูนย์มาที่ระยะ 50,000 กิโลนะครับ ที่ศูนย์เช็คออกมาค่าก็ถือว่าใกล้เคียงกันนะครับสำหรับท่านที่สนใจนะครับเครื่อง test หรือว่าเช็ค แบตเตอรี่นะครับแบบนี้เดี๋ยวยังไงผมจะทิ้งลิงก์เอาไว้ให้นะครับ ผมว่ามีติดบ้านไว้ก็ดีรวมทั้งเครื่องชาร์จแบตเตอรี่ ตอนนี้ก็จะมีรุ่นที่ไม่แพงนะครับแค่หลักร้อยผมถือว่าคุ้มมาก เวลาเราใช้งานนะครับว่างๆวันหยุดเนี่ยเราก็เอามาทำการชาร์จนะครับ ช่วยยืดอายุการใช้งานด้วยเนื่องจาก ส่วนใหญ่แล้วเวลาเราใช้นะครับบางท่านจะขับระยะใกล้ กว่าที่แบตมันจะ ไดชาร์จนะครับมันจะทำการชาร์จกลับเข้าแบตเตอรี่เนี่ย แทบจะไม่ได้ชาร์จเข้าเลยนะครับถ้าเราขับระยะทางใกล้ๆ โอเคเดี๋ยวผมจะทำการชาร์จแบตเตอรี่ก่อนนะครับ